มาสวัสดีครับ วันนี้เรามาจะทำ เมนูพิเศษนะ ก้อยปลานิล เดี๋ยวเราจะแกะเนื้อเนื้อข้างในเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะมาคั่วเอ้ยมามาก้อยนะครับบีบใส่น้ำมะนาวแล้วก็ใส่คล้ายๆเครื่องลาบนะครับไปลองทำดูนะฮะ อ่ะ แกะเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็ บีบน้ำมะนาวนะใส่ แล้วก็คั้น คั้นคั้นคั้นแล้วก็ บีบน้ำมันออกนะครับแล้วก็เอาเราก็จะเอาเนื้อส่วนนั้นมาทำลาบนะครับไปเดี๋ยวไปทำกัน เสร็จแล้วก็นี่หน้าตาประมาณนี้นะฮะก็จะเป็นเนื้อ ปลาล้วนๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาปรุง ใส่เป็นเครื่องทำลาบกันไปไปดูกันเลยนะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ ลูกโดดนะฮะตะไคร้ข่าใบมะกรูดใส่ลงไปก่อน เสร็จปุ๊บเราคนให้เข้ากันนะครับ ก็จะ นี่จะเรียกเป็น ก้อยปลานิลเผาก็ได้นะ <laughs> หลายเมนูนะครับมา เป็นปลา ชูรสนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ อันนี้ก็จะพริกป่นนะครับอันนี้ก็ใส่เยอะก็เผ็ดเยอะ แล้วแต่ความหนัก ข้าวคั่ว ก็ทำคล้ายๆลาบนะครับ ข้าวคั่วนี่คั่วเองนะฮะ หอมอุ่ยหุยนะครับ อ่า ก็คนให้เข้ากัน ทำให้คล้ายลาบนะฮะ ปึ๊บ น้ำปลาร้านะครับ เพิ่มความนัว อีกหน่อย ก็ น้ำต้มสุกอีกสักหน่อยนะครับ ให้มันพอได้รสชาติเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากัน โหน่ากิน ดูดิ ดูนะ ลาบปลานิลเผานะ ชื่อเด็ดปะ อันนี้ปลานิลก็ปลานิลขายไม่หมดนะจะมาเอามาจากร้านนั่นแหละ มาลองทำเมนูอื่นๆลองดู คนไป มาชิม อืม ได้ได้ เดี๋ยวเติมน้ำมะนาวนิดนึง อืมรสชาติดีรสชาติดี ปลาหน่อย กวน เสร็จแล้ว สะระแหน่ ต้นหอม สองอย่างแล้วก็มีโหระพานิดนึง ใส่เข้าไป เพิ่มความหอมนะครับ อร่อยมากขอบอก คนเข้าไป โอ้ มาเรียบร้อย จะได้ประมาณนี้นะครับ ไปไปชิมกัน สุดยอด มา เรียบร้อยฮะ ลาบปลาเผา เหมือนปลานิลเผาอ่ะคล้ายๆวิธีการทำคล้ายๆลาบปลาดุก แต่เนื้อมันคนละแบบเนื้ออร่อย ไป ล้างคอกัน เหมือนเดิม นิยมไทยใส่ใจคุณ ไป โดน สุดยอด มา นี่เลย ฝากกดติดตามนะครับช่อง YouTube นะครับผมสหายสายเมานะ อ่ะดู อือ แล้วกัดเข้าไปเนี่ย อืมอร่อย อืม มันจะออก รสลาบนะแต่ว่าออกเปรี้ยวนิดหน่อย อืม อืม สุดยอด กินกับข้าวเหนียวนะยิ่งอร่อย อร่อยจริง อืม อืม อร่อย ทำครั้งแรกนะเนี่ย อืม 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 ไปลองทำดู อร่อยจริง สูตรอยู่ในช่อง YouTube สหายสายเมา เข้าไปติดตามกันด้วยนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดี